เอ้ยวันนี้ไปหาเพื่อนเพื่อนนั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสวัสดี เข้ามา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 แม่สวัสดีครับเออ
Two thousand years later.
เรียบร้อยพอไหมเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก่อนทำไมอ่ะ
ไว้เหรอ
ไหวสิวะรถฉันเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เหมือนเจ้าของคนขับกว้างขวางเหมือนมหาสมุทรเว้ย
แน่ใจนะ
เออแน่ใจสิวะ
ของฝาก
โอ้โหกีตาร์มาด้วย
เออ
เอากระเป๋าไปด้วยนะ
เอ้ยได้เลยได้เลย
นี่พัดลมใบพัดใหญ่
โอ้ยเอาพัดลมมาเลย
เพื่อน
เอางี้ถ้าเอาพัดลมมาเนี่ยนะฉันบอกเลยว่าคราวหลังเนี่ยเอาแอร์มาเลย
งั้นรอสักสองชั่วโมงได้ปะล่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปไม่ทัน
โอเคงั้นวันนี้เอาพัดลมก่อน
เดี๋ยวจะดึกไปเดี๋ยวจะดึกไป
พัดลมมาเลยนะเนี่ย
ขอเอาห่วงยางมาด้วยนะ
ได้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 สบายมากเลย
เราออกรถกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
เออ โอเคโอเคงั้นไปแล้วนะเออแม่สวัสดีครับบ๊ายบายแม่หน่อยลูกเออ เออ
โอ้โห ถ้าจะบรรทุกเยอะและหนักขนาดนี้มาดูข้อควรระวังกันนะครับ หนึ่ง ด้วยน้ำหนักที่มากขึ้นจะทำให้รถขับช้ากว่าปกติ สอง จะทำให้รถกินน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม สาม จะทำให้การเบรกยากขึ้นกว่าปกติ สี่ เวลารถติดในขณะที่ขึ้นทางชันอาจจะทำให้รถไหลได้ ถ้าจะต้องบรรทุกหนักๆก็ระวังไว้ด้วย
เออดีเนี่ย
บรรทุกแต่พอดีเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ขายาว
ด้วยความปรารถนาดีจาก FB Battery
นี้แหละเราก็เดินทาง พร้อมแล้วหรือยัง
พร้อม